นิกกี้โพสต์ถึงใครเบื่อพวกมีแฟนแล้วไม่เปิดตัวแล้วยังไปจีบคนอื่นอีกล่าสุดเพจดังเฉลยบอกแบบนี้ นายน้อยโพสต์ภาพ Happy Birthday จ้าแตกหาแบ็คคำสิง
มากอะไรเงี้ยแต่พอมาดูในคอนเทนต์เนี่ยอาจจะต้องมีการ
คลิปนี้ก้อยตั้งใจเรียนมากหันหน้ามาดูทำไมตาดูง่วงๆ
ปรึกษากันนิดนึงครับ เพื่อให้เปอร์เซ็นต์ของภาษาไทยเนี่ยมันเยอะที่สุดครับ
ลูกรักองค์หญิงเพคะถามด้วยความสงสัยทำไมนั่งอยู่ไม่ลงมาเจอนุชบ้าง
องค์หญิงไหมคะ เหตุใดองค์หญิงจึงนั่งอยู่ที่นั่นเหรอคะ จะไม่ลงมาเจอมวลมนุษย์หน่อยเหรอคะองค์หญิง องค์หญิงคะ อืม ทำไมลูก โอ้โห
เกาพุงหนูไปเรื่อยๆเลยค่ะจะหลับแล้ว
ไปไหน ไปไหน
นายหญิงลูกรักอยู่ด้วยกันแบบตัวติดทั้งวันเลยขอหอมหน่อยจุ๊บจุ๊บ
ไปไหนคะ เหนื่อยจังเลยอ่ะ ขอหอมหน่อยดิ